ถอน ตะเพียนครับ โดนอีกแล้วครับ เข้าปากแล้วมั้งเนี่ยตัวนี้ กด ถอน วิ่งครับ มาแล้วครับปลานิลไซส์สวยเลย นี่ครับ มาแล้วครับครับ ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ที่หมายคลองกาหลงนะครับผมอยู่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สำหรับหมายนี้ก็เคยมา ประมาณสามครั้งแล้วนะครับผม ยังไม่เคยเห็นตัวปลาเลยครับ มาสามครั้งแล้วแห้วตลอดเลย วันนี้ก็ เป็นครั้งที่สี่ครับ มีโอกาสได้มาครับเป็นวันธรรมดาครับถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ย คนจะเยอะนะครับผม หาที่ลงยาก คลองกาหลงก็จะเป็นคลองแยกออกจาก คลองเจ้านะครับผมตรงนี้เป็นคลองเจ้าครับ แล้วก็แยกเข้ามาเป็นคลองกาหลงครับผม มีอากาศก็ดีครับ มีลม พัดเย็นดีครับวันนี้ แดดออก วันนี้ก็จะตกในระยะ สามจุดหก เหมือนเดิมครับ ตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งเหมือนเดิมครับ สายเมนแปดปอนด์ชิ่งหน้าหกปอนด์ตะขอเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็เหยื่อก็ตามสูตรของผมเองครับ แล้วก็เจียวชิ้นขนมปังด้วยครับ ไม้นี้ปลานิลก็จะเยอะมากเลยนะครับผมเห็นนานาลงในช่อง YouTube แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวปลานิลนะครับ มาทีไรก็แห้วตลอด ก็มาลุ้นรับชมกันครับ ว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม ก็โอเคครับผม จะไปเริ่มตกปลาเลยครับ ก็โอเคครับผม เสียง เขาก็ตัดหญ้าอาจจะดังนิดนึงนะครับ หมายแรกลงน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นรับชมนะครับ ว่าวันนี้ผมจะหมานหรือเปล่านะครับ ว่าจะขุดแห้วอีก ก็จะนั่งสักประมาณเที่ยงก็กลับนะครับ เดี๋ยวกลับไป นอนอีกสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานครับ เข้างานห้าโมงเย็นครับ ลมเริ่มเริ่มแรงมาแล้วครับ เฮ้ย ทุนเดินครับทุนเดิน โดนแล้วครับปลาตัวแรก โอ้ปลาหมอ <laughs> เดินแบบนี้ก็ต้องเป็นปลาหมอครับผมนี่กินข้าวลึกเลยครับ ปลาตัวแรก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ ไม้ที่สองครับ ถอยไปไกลไปหน่อยครับ มันมีอาการแล้วครับ ถอน ตะเพียนครับผม ตะเพียนใสสวยเลยครับ ถอนขึ้นมาสวยๆครับ ไม้ตายตะกั่ววิ่ง นึกว่าจะแห้วซะแล้ว รอดแห้วแล้วครับวันนี้ นี่ครับนะ ตะเพียนใสสวยเลยครับ สุดยอดครับ กด มีการแล้วครับ กด ถอน อืมวิ่งครับ ปลาอะไรครับ ปลานิลครับผม มาแล้วครับปลานิลไซส์สวยเลย นี่ครับ มาแล้วครับครับ มาแล้วครับผมทุกคน ปลดล็อกปลานิลครับ คลองกาหลง ปลดล็อกปลานิลคลองกาหลงครับผม สุดยอดครับ ตอกตอกตอก ถอน โอ้ย ปลากระดีครับ <laughs> เกี่ยวหลังปลากระดีขึ้นมาครับ ตอกตอก ไม่โดนครับ ไหลลงสวยๆยังไม่โดน อืมสวย ลง เอา ชักเกอร์แน่เลยครับ นี่ไงว่าแล้ว โอ้ โอ้โห ฮะ โดนอีกแล้วครับ เข้าปากแล้วมั้งเนี่ยตัวเนี้ย ชักเกอร์ตัวเบลอเลยครับ ตอกตอก ทุ่นเดินครับ ปลาหมอมาอีกแล้ว นี่ครับ ทุ่นเดินนี่เป็นปลาหมอเลยครับ ยังไงครับยังไง ตอก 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 ตอกครับตอกตอก ทุ่นเดินแล้วครับ ปลานิลครับ โบ้แล้วครับตัวนี้ เรียบร้อย ปลานิลไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ปลดล็อกตัวที่สองแล้วครับ คลองกาหลง นี่เข้าปากบนสวยๆครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ ไหลลงไปแล้วครับ ปลาหมอแน่เลย โอ้ ปลานิลครับ โอ้อย่าหลุดนะโอ้ เกี่ยวหางมันครับโอ้โหหลุดไปแล้ว ว่าไอ้ทำไมมันวิ่งเหมือนปลาไอ้นี่เลยครับ วิ่งเหมือนปลาหมอเลย เกี่ยวหางมา ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมวันนี้กันนะครับ นี่ก็ได้ปลานิลไปสองตัวแล้วครับ ปลดล็อกปลานิลคลองกาหลงแล้วนะครับแล้วก็ปลาหมอแล้วก็ปลาตะเพียนครับ หลุดไปหนึ่งตัวนะครับ คุณผมก็หายด้วยนะครับ ปลาหมอมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับปลาหมอมาอีกหนึ่งตัวครับ ว่าจะกลับแล้ว ก็โอเคผมวันนี้ก็รอดแห้วไปแล้วนะครับ สำหรับคลองกาหลง ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยว ขอตัวเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ